จังหวัดพะเยาครับ จังหวัดพะเยาได้มีการจัดงานเทศกาลวันดอกคำใต้งามครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายรัฐพล นาราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาครับ ล่าสุดได้เป็นประธานเปิดงานเทศกาลวันดอกคำใต้งามครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา นายอำเภอดอกคำใต้ สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพะเยา เขต สาม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและประชาชนชาวดอกคำใต้เข้าร่วมพิธี การจัดงานในครั้งนี้ครับ ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความรักความสามัคคี และความเข้มแข็งของชาวดอกคำใต้ ที่ร่วมกันอนุรักษ์ภูมิปัญญา สืบสานวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามให้คงไว้ และเป็นการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ผลิตภัณฑ์โอท็อปของดีอำเภอดอกคำใต้ เป็นการแสดงออกถึงพลังความสามัคคี สร้างโอกาส สร้างงาน สร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอดอกคำใต้
การจัดงานเทศกาลวันดอกคำใต้งามจัดขึ้นช่วงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปี ซึ่งเป็นช่วงย่างเข้าหน้าแล้ง ที่อำเภอดอกคำใต้จะมีปรากฏการณ์ดอกคำใต้บานสะพรั่งเหลืองอร่าม หอมอบอวลเปรียบเสมือนความงดงามของชาวดอกคำใต้ อำเภอดอกคำใต้จึงกำหนดจัดงานดอกคำใต้บานขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งต่อมาเปลี่ยนเป็นงานวันดอกคำใต้งาม สืบสานประเพณีพื้นบ้านอันดีงามให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายค่ะ